เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ ทรงจำปีพุทธศิลป์รุ่นแรกนะคะ จัดสร้างโดยวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ รุ่นนี้นะคะ สีที่นิยมและเป็นที่ต้องการหายากมากก็คือ สีนี้ค่ะ สีเนื้อแดงเขียวนะคะ นิยมเรียกกันว่าเนื้อแดงเขียว เป็นรายการที่ 2.13 ค่ะ ซึ่งให้ยึดถือเลขกำกับเหรียญที่ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นสำคัญนะคะ ก็คือยึดถือเลขที่ฐานกำกับไว้จะอยู่ตรงนี้นะคะ แถวแถวตรงฐานใกล้ๆกับกระบองของท่านค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ลักษณะเป็นองค์ปู่เวสสุวรรณโณนะคะ ยืนทรงเข่าย่อ ลวดลายชดช้อยค่ะ ลักษณะองค์เป็นแบบ3มิตินะคะ นูนออกมาเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ สีเขียว คลิปทองค่ะ ด้านหลังเขียนว่าวัดจุฬามณี สมุทรสงคราม 2563 ค่ะ ตรงกลางเป็นยันนะคะ นี่ด้านข้างขอบด้านข้างจะมีสีแดงด้วยนะคะ นี่เป็นองค์พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนองค์พิมพ์เล็กนะคะ มาในกล่องกำมะหยี่พื้นสีเขียวเช่นกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ และด้านหลังค่ะ เปรียบเทียบขนาดของพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ถ้าบนฝ่ามือนะคะ ขนาดจะประมาณนี้ค่ะ เปรียบเทียบด้านหลังให้นะคะ ขนาดประมาณนี้ค่ะ